ความสำคัญและที่มา การรดน้ำต้นไม้ด้วยวิธีดั้งเดิมมีข้อจำกัด เช่น ใช้แรงงานมาก น้ำกระจายไม่ทั่วถึง และสิ้นเปลืองเวลาและน้ำ โดยเฉพาะในพื้นที่ขนาดใหญ่ ทำให้ไม่สามารถรดน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ จึงมีการพัฒนาระบบรดน้ำอัตโนมัติและกึ่งอัตโนมัติเพื่อแก้ปัญหาเหล่านี้ แพรดน้ำหมุนเหวี่ยงเป็นหนึ่งในแนวทางที่ช่วยกระจายน้ำได้อย่างทั่วถึง ด้วยหลักการแรงเหวี่ยง ช่วยลดแรงงาน ประหยัดน้ำ และเพิ่มประสิทธิภาพในการรดน้ำ โครงงานนี้จึงถูกสร้างขึ้นเพื่อพัฒนาระบบน้ำที่ตอบโจทย์การใช้งานจริงในภาคเกษตรกร
วัตถุประสงค์ 1. ออกแบบและสร้างแพรดน้ำหมุนเหวี่ยงให้กระจายน้ำได้อย่างทั่วถึง 2. ศึกษาหลักการทำงานของแรงเหวี่ยงหนีศูนย์กลาง เพื่อนำมาใช้ในการกระจายน้ำ 3. ลดภาระและแรงงานในการรดน้ำต้นไม้หรือพืชผล 4. เพิ่มประสิทธิภาพการใช้น้ำและลดการสูญเสียน้ำ 5. นำเสนอแนวทางการรดน้ำที่ประยุกต์ใช้ได้ในพื้นที่ขนาดใหญ่ 6. ศึกษาความคุ้มค่าและเปรียบเทียบกับวิธีรดน้ำแบบดั้งเดิม
ประโยชน์ 1. ช่วยทุ่นแรงผู้ใช้งานในการทำเกษตรได้อย่างง่ายขึ้น 2. ช่วยประหยัดเวลาให้ผู้ใช้งานมีเวลาในการทำสิ่งอื่นๆ 3. สะดวกสบายต่อการใช้งาน 4. หลักการทำงานไม่ซับซ้อน ใช้งานง่าย 5. ช่วยลดการสูญเสียน้ำโดยไม่จำเป็น 6. ไม่ต้องใช้ไฟฟ้า 7. เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ข้อดี ไม่ต้องใช้ไฟฟ้า ทำให้ประหยัดค่าใช้จ่ายด้านพลังงาน เนื่องจากใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ ซึ่งเป็นพลังงานสะอาดและไม่มีมลพิษ วิธีการใช้งาน นำสิ่งประดิษฐ์ไปติดตั้งในสถานที่ที่จะใช้งาน กดปุ่มเปิดรีโมทเพื่อทำการเปิดใช้งานเครื่อง เมื่อใช้งานเสร็จให้กดปุ่มรีโมทเพื่อปิดการใช้งานเครื่อง จุดเด่น โครงงานนี้ใช้แผงโซลาร์เซลล์เพื่อแปลงพลังงานแสงอาทิตย์เป็นพลังงานไฟฟ้า ทำให้สามารถใช้งานได้โดยไม่ต้องพึ่งไฟฟ้าจากระบบหลัก เป็นการใช้พลังงานสะอาดที่ไม่มีวันหมด ช่วยลดการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิล มีต้นทุนการดำเนินงานต่ำระยะยาว ไม่ปล่อยมลพิษ และเหมาะสมสำหรับพื้นที่ห่างไกลหรือไม่มีไฟฟ้า เช่น บ่อเลี้ยงปลาและคลองไส้ไก่ในชนบท